ผู้สมัครมา
ตอนสมัครที่มาจัง
มาเต็มเลยเออ
แต่หลังจากนั้นแล้วไม่มีใครมาเลยค่ะท่าน คะแนนเสียงของท่านก็ล้นอยู่ที่ดอนเมืองวิลล่านะคะ ท่านคุณหนุ่ยกับท่านผู้ว่าสองท่านเลยค่ะ ล้น นะคะดอนเมืองวิลล่า
เรียบร้อยมีอะไรมีปัญหาอะไรบ้าง
มีปัญหาเหรอคะมีท่านผู้สูงอายุเสนอมา
อ่าอยากได้อะไร
อยากได้หลังคาโดมตรงนี้เพื่อทำนี่แหละค่ะตรงนี้แหละค่ะเพื่อทำกิจกรรมของผู้สูงอายุใช่ค่ะใช่ค่ะเพื่อทำกิจกรรมของผู้สูงอายุ
ตรงไหนจ๊ะ นี่ตรงสระน้ำเหรอ มีชมรมดีไหมผู้สูงอายุมีกี่คน
มีค่ะ มีร้อยกว่าคนค่ะ
โอ้
แต่ยังไม่เข้าก็อีกเยอะนะคะถ้าได้โดมอาจจะได้เข้าเยอะขึ้น
มีกิจกรรมขึ้นนะ
ค่ะ
ครับ
นะคะ ท่านท่านพูดกับประชาชนนิดนึง
ก็สวัสดีครับพี่น้องชาวดอนเมืองวิลล่าทุกท่านนะครับ ก็ ถือโอกาสมาเยี่ยมนะครับวันนี้เป็นผู้ว่าสัญจร มาลงเขตดอนเมืองนะฮะ จริงๆแล้ววันนี้มามามาขอพวกเราด้วยกันนะจะมาขอข้อมูลเรื่องการทำขยะ ก็ได้ข่าวว่าดอนเมืองวิลล่าเนี่ยโหทำขยะดีมากนะครับแล้วก็มาถามสาธุสุขดิบพวกเราด้วยนะ อยากได้อะไรก็แจ้งมาวันนี้พาท่านสกหนุ่ยมาด้วยนะ ก็หน้าที่เราก็ต้องรับใช้ประชาชนนะครับถ้ามีอะไรก็บอกจะให้ทำอะไรที่ผ่านมาเราลงเรื่องน้ำท่วมเยอะแต่ว่า ตรงนี้ยังไม่ได้มาลงจะไปลงแถวท่าอากาศอุทิศแถวคลองเปรมประชากรอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับเดี๋ยวคงได้เจอทักทายกันนะครับขอบคุณนะครับ
นี่ครับผู้ชมครับประธาน
ขอบคุณนะครับ
รับดอกไม้จากผู้ว่า
ชุมชนนะครับ
เออ
เทศกิจไหมคะ อ่ะช่วยช่วยช่วยมาเข้ามาทีละคนนะคะเข้ามาทีละคนค่ะ
เรามาแล้วเกรงใจไว้
ประชาชนนะก็มอบดอกไม้
นี่นี่ด้วยใจรักแฟนพันธุ์แท้นะคะ แฟนพันธุ์แท้เลยค่ะเดี๋ยวเราไปถ่ายหมู่ด้วยกันที่สนามบอลนะคะรอแป๊บนึง
หน้าไหนเนี่ย หน้าไหน
รายงานสดจากชุมชน ดอนเมืองวิลล่าท่านผู้ชมครับ
แหมปีแม่เนี่ยหรือยายเนี่ย แม่
บรรยากาศสดๆตอนนี้นะ เบื้องต้นนะ
ขอบคุณมากครับพี่ตวง
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเขามอบดอกไม้อยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะมาทีละคนแล้วถอยไป นะคะ ค่ะ ค่อยๆให้แล้วถอยไปนะคะให้เพื่อนบ้าง
เอาละฮะก็เป็นบรรยากาศนะชุมชนดอนเมืองวิลล่านะฮะ กับความรักที่มอบผ่านดอกไม้และพวงมาลัยนะครับ
อ่ะ เดี๋ยวนะคะรอรอแป๊บนึงให้แล้วถอยไปนิดนึงให้เพื่อนเข้ามาด้วยนะคะท่านจะได้ไปทำกิจกรรมอื่นต่อ
และรอยยิ้มฮะ
ท่านขานี่ของกรรมการนะคะ อันนี้ของแฟนพันธุ์แท้ ค่ะค่ะเดินเลยค่ะท่านเดินเลยค่ะเดินไปรับไปนะคะ อ้าวถอยมาถอยนิดนึงค่ะ เดินไปรับไปค่ะ
ขอบคุณนะครับโอ้ยโอ้ย
ก็ชุมชนดอนเมืองวิลล่าฮะเป็นชุมชน Zero Waste นะฮะแล้วก็ส่งประกวดประกวดระดับอะไรฮะ
ท่อสีฟ้าเนี่ยที่ปลูกผักเองไงแล้วก็ปุ๋ยก็เอามาจากขยะอินทรีย์ที่เขาหมักทำปุ๋ยแล้วมาปลูก
เดี๋ยวเราไปถ่ายหมู่ด้วยกันนะคะใจเย็นๆนิดนึง
เนี่ยปลูกเองแล้วก็เด็ดเอาไปกินเอาเมล็ด เนี่ยแหละ circular economy เศรษฐกิจหมุนเวียนที่แท้จริงนะครับ
อ่า แล้วที่บอกว่าประกวดนี่คือที่นี่ประกวดอย่างไรนะฮะ
ที่นี่ครับได้ที่สามคือมันก็เป็นโครงการระดับประเทศแหละเห็นท่านผอว่าไปรับรางวัลจากทางรัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์เลย เนี่ย
อืม
เดี๋ยวนะคะแหวกทางนิดนึงขอให้ท่านเดินนิดนึง
ก็เป็น เป็นชุมชนตัวอย่างนะฮะที่น่ารักนะครับ
ว่าเลยอยากมาดูไงว่าจะไป่ต่อยอดกับชุมชนอื่น
ใช
น่าชื่นใจ
ได้ไหม
ใช่อ่ะก็มาดูตัวอย่างชุมชนตัวอย่างฮะ Zero Waste นะฮะแล้วเราก็จะมาดูว่าเราสามารถเอาไปใช้ กับชุมชนอื่นอย่างไรได้บ้างฮะคุณผู้ชมฮะ และนี่คือบรรยากาศโดยรอบนะนะบริเวณชุมชนดอนเมือง
เดิน แหวกทางให้ท่านเดินนิดนึงนะคะ
วิลล่าฮะ และสำหรับคนที่คิดถึง พี เจ อาร์ ฮะเขาอยู่ตรงนี้แล้ว
สวัสดีครับ
ยื เอาละแล้วนี่คือบรรยากาศโดยรอบนะณเวลานี้ ก็มีประชาชนเข้ามาส่งรอยยิ้มและเข้ามาโบกมือยกมือดักกวักมือเรียกและส่งดอกไม้มอบกำลังใจให้กับชัชชาติ สิทธิพันธุ์ครับ
ขออนุญาตนะคะขอให้ท่าน
อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูกันที่สนามบาสดีกว่าฮะคุณผู้ชมอยากเล่นกีฬา
อ้าวเจออีกแล้ว
อ้าวเจออีกแล้วครับเป็น โลกมันกลม
วันนี้บินหมูพามาดูอะไรเนี่ย
พามาดูแป้นบาสฮะที่
ฮัลโหล
ไม่รู้วางไว้มันก็ไม่ได้ใช้นะฮะ
สนามซ้อมได้นะคะเราจะถ่ายหมู่ด้วยกันนะคะไปจัดเวทีไว้เลยค่ะ
น่าเสียดาย ครับ โทษนะครับโทษนะครับอ่า อืม ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนดอนเมืองวิลล่าเขตดอนเมืองฮะ
อ้าวนั่นนะ อธิบายคือดอนเมืองวิลล่าเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องการทำ zero waste อันนี้อยู่สงขลาสิบหกนะฮะ
อ่า
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมก็มีเรามาดูที่ว่าเราดูงานคือนี้มาขอความรู้พี่เขาด้วยนะ
อ่า
เดี๋ยวจะไปขยายต่ออ่ะ
ไปประกวดมาได้ที่สามด้วย
โอ้มีเอกสารอะไรเนี่ยอันนี้มาไม่ได้บอกล่วงหน้านะมีเอกสารเสร็จเลยโอ้โหเอาเลยครับอธิบายเลยครับพี่ท่านประธาน
ก็โทษพี่
จี เอ็ม
ขอขอ
เราหมักเพื่อบำบัดน้ำเสีย แล้วให้ลูกบ้านเอาไปใช้ด้วย
อ่าใช้อะไรหมักฮะ
นะคะ ใช้ อี เอ็ม กับกากน้ำตาล
เดี๋ยวผมขอเข้าหน่อยนะครับ
อ๋อผมมาดูผม
ห้าวัน
ครับ
ห้าวันใช้งานได้แล้ว
อ๋อแล้วเอาไปใช้อะไร
แล้วเรา เราจะปล่อยลงตรงนี้ศูนย์กลางเราจะปล่อยลงบ่อบำบัดน้ำเสีย
อ๋อ
เพื่อช่วยบำบัดน้ำใช่ค่ะ
มีบอกมาเสียส่วนรวม อันนี้ไปช่วยบัตรได้ผลไหมฮะ
ยังไม่ได้ผลเท่าที่ควรเพราะ
อ๋อโอเคต้องรอก่อน
รอเวลานิดนึง
อันนี้ใครมาช่วยอาจารย์ที่ไหนมาช่วย
ราชไอ้มหาลัยจุฬาลงกรณ์มหิดลการไฟฟ้าฝ่ายผลิต
ครับ เอาเขามาลงทำวิจัยที่นี่เลย
ใช่ค่ะ แต่ตอนนี้ปิดโครงการไปแล้ว
อ๋อ โอเคครับ
ใช้เวลาหนึ่งสองปีค่ะ
แต่ยังทำต่อนะ โอเค
สองปีค่ะ
อ๋อครับ
แล้วเราก็ทำน้ำหมัก
เนี่ยนะ
น้ำหมักของ
ครับ
อเนกประสงค์ เอาขวดอเนกประสงค์มาหน่อย เราทำน้ำยาล้างจานเอง
อ๋อ
ขัดห้องน้ำล้างจานซักผ้าได้
จาก อีเอ็ม เนี่ยนะ
จากอีกตัวหนึ่งหมักด้วยสับปะรดค่ะ
อ๋อ
สับปะรดกับน้ำตาลทราย
แล้วมาจากไหนสับปะรด
ซื้อมั่งขอตลาดมั่ง
อ๋อ คุ้มไหม
คุ้มค่ะ
อ๋อครับ
คุ้มค่ะ แล้วเราก็ผลิตผักปลอดสาร อันนี้ของตลาด
ครับ
อันนี้เพาะแล้วไปลง
แล้วท่อพี
อ๋อ
วี ซี ด้านหน้านี่ก็โครงการเดียวกันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นผักคอนโดค่ะ
ดีมาก ครับคอนโด
เราเจาะท่อ พีวีซี
ดีครับเนี่ย
แล้วปลูกผักในคอนโด
ค่ะจะมีชีวพันธุ์ด้วยนะคะบิวเรียไตโคเดอร์มา
อันเนี้ยดีมากเลยเพราะว่าไม่ต้องใช้ที่เยอะเลย
อันนี้เกือบหยิบมากินแล้วเนี่ย
ใช่ เป็นน้ำยาอเนกประสงค์
ฮะ นึกว่าน้ำแบบน้ำมะขามอะไรเงี้ย
ค่ะ นี่ไงคะสนับสนุนโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
อ๋อ
ใช่ท่อท่อพี
ขอบเขตของโรงงานไฟฟ้าเหรอไม่โดน
วีซีเนี่ยในเมืองเนี่ย ดีเลยนะครับ
คอนโดก็สามารถจะทำได้
ต้องเงินเงินกองทุนเหรอ
ใช่ใช่ครับ
อะไรเงี้ยของใส่
อ๋อ
ใช่ครับ
สีจางได้
อ๋อ
อันนี้ไม่ได้ใส่สีนะคะ สีของมันเอง
อ๋อแล้วมีตะกอนหน่อยอันนี้คืออะไรนะจ๊ะ
เหมือนน้ำผึ้ง
อันนี้สับปะรดค่ะ
เอาไปล้าง
หมักสับปะรดล้างจานขัดห้องน้ำซักผ้าเสื้อขายค่ะซักเสื้อขาวขวดห้าสิบบาทนะคะเนี่ยเราขายเงินเข้าชุมชน
เอาไปขายไม่ใช่หรือว่า อ๋อ ดีครับ อ่าทำกันเองนะ
สามขวดห้าสิบ
อันนี้เป็นน้ำหมักจากสับปะรด
ค่ะ
ทำไปล้างจานซักผ้าได้อ่าเป็นออร์แกนิกใช่ไหม
ต้องถามสก
แล้วก็ใช้อยู่
ใช่ค่ะ
หน้าเสื้อขาวโจ๊กเลยอ่า ไว้ซักเสื้ออ่า
ค่ะ
ครับ
อันนี้ผักนะคะ เดี๋ยวได้เวลาเราก็ไปลงแปลงค่ะ
แล้วใครทำ
อันนี้คณะคณะกรรมการช่วยกันค่ะ
ช่วยกันทำ อ่า
ค่ะ
แล้วก็แยก
ซึ่ง
นี้
ขวด
ในในการคัดแยกขยะ
ส่งต่อที่ไหนครับ
อันนี้นี่การ zero waste ของเรา
นี้นะคะจะเป็นในลักษณะของการคัดแยกห้า
นะคะ
ประเภทค่ะ และในส่วนของพลาสติกเนี่ยจะแบ่งออกเป็น
อ่ะ
เจ็ด ประเภทด้วยกันค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ซึ่งเรามีการดำเนินการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะซึ่งในปัจจุบัน
แล้วใครแยกให้เนี่ยชาวบ้านมาลงเองเหรอ
ใช่ค่ะร่วมใจกันค่ะ
ชาวบ้านเอามาลง
เอาชาวบ้านต้องเดินจากหมู่บ้านจากบ้านลงมา
ร่วมกับ
ใช่ค่ะ
ลง
ต้อง
มี
ค่ะท่าน
ร่วมด้วย
ห้าเพศอะไรบ้าง
แก้วกระดาษพลาสติกโลหะอโลหะค่ะท่าน แล้วก็ในส่วนของพลาสติกจะแบ่งออกเป็นโพลีสไตรีนโพลีโพรพิลีนนะคะ แล้วแบ่งเป็นหกทั้งหมด เจ็ด ประเภทของพลาสติกค่ะท่าน
ก็มีความรู้ในการแยกเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
พี พีเอสเนี่ย
แยกเป็นไหมเด็กๆรู้จักไหม
แยกยากเหมือนกันนะครับ
รู้จักไหมตอบสิครับ
พลาสติกแยกเป็นไหม อะไรบ้างอธิบายดิ แยกคิดคิดคิดไม่รู้อย่าทะเลาะกัน
ค่ะ
นี่ทำอะไรหา Google
ซึ่งในส่วนของการ
กำลังหา
คัดแยกขยะรีไซเคิลนี้นะคะ
กำลังหาข้อมูล
อันนี้ต้องสะอาดนะใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็จะมีการล้างทำความสะอาดก่อน
แล้วขวดนี่ไม่ต้องแยกไม่ต้องแกะฉลากเหรอเอางี้เลยทิ้งงี้เลยใช่ไหม
จริงๆเราต้องคัดแยกอีกรอบค่ะตอนนี้ทางชุมชนจะนำไปขายแล้วก็ทางคณะกร การคณะทำงานจะในการแยกก่อน
พลาสติกสามอัน
ค่ะท่าน
อะไรนะผมจะได้จำได้บ้าง
พลาสติกทั้งหมดเจ็ดประเภทด้วยกันค่ะ
อ๋อมีอะไรบ้าง
ค่ะจะมีโพลีสไตรีนค่ะโพลีโพรพิลีนค่ะแล้วก็
อ๋อ
แอล ดี พี อี พี วี ซี นะคะแล้วก็จะมีในลักษณะของ พลาสติกที่เป็นโครงการเมืองกรุงเทพมหานครด้วยค่ะและที่นี่เป็นพื้นที่ปลอดโฟมค่ะท่าน
อ๋อ อ๋ออันนี้กระดาษ
แก้วกระดาษพลาสติกโลหะอโลหะค่ะ
เอ๊ะ แล้วจากนั้นยังไงต่อ
จากหลังจาก
โอ้ยร้านค้ามารับไป
เออ
อ๋อ
ซึ่งที่นี่จะเป็นเครือข่ายไฟค่ะ
ธนาคารขยะใช่ไหมครับได้
เป็น
แล้วได้
รายได้
ธนาคารขยะ
เงินไหม
ได้ค่ะก็ขายแล้วก็เอาเงินเข้า
รีไซเคิล
แล้วขยะเปียกทำไง
ชุมชน ขยะเปียกอยู่ที่นู่นค่ะ
อ่าไปดูขยะเปียก
ในส่วนของขยะเปียกนะคะขยะอินทรีย์เราจะดำเนินการโดยการซึ่งเป็นขยะที่ย่อยสลายได้ค่ะจะนำมาสู่ในส่วนของการหมักค่ะซึ่งในบ่อบ่อหมักนะคะจะเป็นบ่อหมักครัวเรือน
แล้วจะต่อยกัน
มันดังอ่ะ ไม่รู้ใคร
ไม่เป็นไรคุยนี้แหละ
ที่นี่จะมีการจัดการเรื่องของขยะอินทรีย์ที่ไม่ถูกใส่ค่ะ
ชาวบ้านก็ร่วมมือดี
เดี๋ยวค่อยหา
แล้วขยะมาเก็บ อาทิตย์ละที
เดี๋ยวค่อยหาทาง
ขยะไม่เยอะ
ระหว่างระหว่างที่เราประกวด zero waste อาทิตย์ละวันเอง
อ้าวเหรอ
ลดเที่ยวขยะลงค่ะ
ระวังระวัง
ถ้าขยะลดลงอ่ามีมาอาทิตย์ละวันเองนะตอนที่ทำวีโซเวส
ค่ะท่าน ซึ่งสามารถลดปริมาณขยะได้ถึง สิบเจ็ดจุดหกกิโลกรัมต่อวัน
แล้วขยะก็ไม่ขยะมาเก็บหรอกเพราะไม่มีของเอาไปขาย
ค่ะท่าน
ใช่ไหม
อ้าว เพราะเราคัดหมดแล้ว
คัดหมดแล้ว
แล้วเราเก็บข้อมูลเรื่องขยะมามีสัดส่วน
ใช่ ใช่ค่ะ กล้วยเยอะหน่อยนะคะ
ระวังไม้นะครับ
ได้ค่ะระวัง
แล้วก่อนที่เก็บยากเนี่ย
ตอนนี้จะยากหน่อย
ก็ปีก็ไม่เก็บเลย
ไม่ใช่มีไม้
ในส่วนของขยะอินทรีย์นะคะจะเป็นในส่วนของขยะ
ท่านดูซ้ายมือขวามือนี่กระเจี๊ยบเห็นไหมคะ
เศษอาหาร
งามไหมคะ
อ๋อกินได้ไหมเนี่ย
ได้ แต่เราจะเอาไว้พัน
อ๋อ
ค่ะ
ทำเป็นไม้เรือย
นำเมล็ด นำเมล็ดมาปลูกต่อ
ค่ะ ข้างในตรงนี้ก็คืออวบถั่วฝักยาว
เออนี่ก็มีของครบครบดีนะ
ท่านขามันพังแล้วทำไง
อันนี้ใครลงทุนให้เนี่ย
นี่เราเตาเผาขยะไร้ควันนี่เรากำลังจะไปดูอยู่นะ
สำนักงานเขตใช่ไหม ตอนนี้เป็นสนิมแล้วอะท่าน
ไร้ควันนะ
แล้วเด็กก็เล่นลำบากแล้วเนี่ยพังหมดแล้วค่ะคือมันหมดอายุเหมือนกัน
ต้นฟังก็หมดอายุแน่นอน
มาเดินใกล้ๆก็ได้เราไม่ได้ยินไมโครโฟนแล้ว
หมดหมดอายุหมดแล้วค่ะ
เอาไป
ไม่เป็นไร
ไปทางนี้ค่ะไปทางนี้ เดี๋ยวค่อยวน
ก็เป็นหมู่บ้านที่ดีนะจัดการระเบียบมีสวนเด็กเล่นมีทำขยะ มาก
ตรงนี้เราหมักดินเพื่อปลูกผักนะคะใส่ปุ๋ยใส่ดินใส่ กิ่งไม้เอ๊ะใบไม้
ใส่ต้นกล้วยด้วยเหรอ
ต้นกล้วยก็คือจะย่อยเข้าไปด้วย
อ๋อ
ค่ะซึ่งจะเป็นการหมักแบบ
อันนี้คือ
ไอ เอ็ม โอ ค่ะท่าน
ไอ โอ คือ
ค่ะ Intelligent Micro Organism ค่ะท่าน
อ๋อนี่นี่เป็นอะไรเนี่ยอยู่ในหมู่บ้านนี่
เป็นนักพัฒนาสังคม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ของอะไรของเขตเหรอ
ของเขต
ค่ะท่าน
อ้าว
ใช่ใช่ใช่คนนี้
อันนี้เอาไปอยู่ส่วนกลางนี่ไหมเนี่ย
อ้าวดีจังคนนี้เก่งมากคนนี้เก่งมากค่ะ
จะได้ไปช่วย
เอาไปที่นี่ก็ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เหรอ
ค่ะซึ่งการดำเนินการจะเป็นไปตาม
ห้องน้ำนะคะ
ฮะ
แผนพัฒนาเศรษฐกิจแนวใหม่นะคะ
มาจากของ ของราชภัฏให้
บีซีจีค่ะ
ห้องน้ำสาธารณะ
ห่วงไม่หมด ใช่
เออ
ที่ทางจุฬามาทำให้ไม่ใช่ราชภัฏราชภัฏทำให้
ทำไมต้องมีอ่ะ
ค่ะและนี้เป็นความร่วมมือ ยู ทู ที กับมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมค่ะท่าน
ไม่ทำไมต้องมีในหมู่บ้านด้วย
อ่า อันนี้สำหรับ เวลาทำผักไงคะ
อันนี้เราเก็บข้อมูลยังไงครับเราชั่งน้ำหนักเหรอครับ
อ้าว หาย มีคนขโมยแล้ว
ใช่ค่ะเป็นการคัดแยกองค์ประกอบขยะ
แล้วเราชั่งน้ำหนักบ่อยไหมครับ
เจอไหม
อ่า
รู้ที่ซ่อนแล้ว
อุ้ย ลืมให้ท่านหยิบเนาะท่านสูง
เออผมว่าบ่อยนะ
ค่ะ
ขยะอินทรีย์
ทางนี้ชาวบ้านก็ไม่ได้เข้าในบ้านมาเข้าที่แทน
ประมาณ กี่เปอร์เซ็นต์
ไม่ใช่นี่เฉพาะคนมาแถวนี้
ปัจจุบันนี้ลดลงแล้วนะคะ
อันนี้เป็นที่ที่สาธารณะเหรอ
เก็บ
ฮะ
ขยะล่าสุด
ชุมชนค่ะที่ของชุมชนค่ะ
อ๋อ
เป็นที่ชุมชนค่ะเขาให้เฉพาะ
หกสิบสี่ครับ
เออ
ในชุมชนค่ะ
อันนี้ก็ดีนะ
ค่ะ
ลดลงเพราะอะไรครับ
เขาทำให้สองห้องน้ำเหมือนกัน
เพราะว่าเรามีการ
ตัวอย่างอันนี้ก็เป็นต้นแบบห้องน้ำสาธารณะที่ดีนะ
ร่วมกับกรมควบคุม
เอากุญแจซ่อนตรงนี้พวกเราดูนะ แต่มาที่นี่ก็มากุญแจแถวนี้ก็ หมดรู้แล้วรู้ความลับแล้ว
ซึ่งการดำเนินการนะคะของทางชุมชนจะเป็นไปตาม
แต่เด็กเข้าไม่ได้ว่าเด็กหยิบไม่ถึง
ค่ะแผนพัฒนาเศรษฐกิจแนวใหม่
ดีนะ
รู้ไปตรงนู้นต่อค่ะ
บีซีจี Economy Model ค่ะ
น่ารักดีนะเนี่ย
ไหน
เป็น
เดี๋ยว
ทางบ่อ
แนวคิด Circular Economy
เดี๋ยวเขาหน้าต้องเปลี่ยนที่ซ่อนแล้วท่านประธาน
มาเดี๋ยวถ่ายก่อน
เป็นระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนค่ะ โดยให้ความสำคัญกับทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดและคุณค่าสูงสุดนะคะ ในการจัดการขยะและสิ่งแวดล้อมในชุมชนเมืองค่ะ
เราเอาดินจะเอาดินใส่ เราได้เราจะไปขอวงล้อเข้ามาจากร้านขายยาง
อ๋อ เออแล้วนี่ใบอะไรเนี่ย
ใบน่าจะเป็นใบหม่อนค่ะ
โอเค
อันนี้นะคะ เตาเผาไร้ควัน เราทำไว้สองเตาค่ะ
อ่ะ เผาอะไรอ่ะ
ในส่วนของเตาเผาขยะ
เผาใบไม้
อ่าแล้วมันไร้ควันได้ไงอ่ะ
ไร้ควันนะคะ จะสามารถลดปริมาณขยะและมลพิษทางอากาศด้วยค่ะ
ก็วิธีการ มันมีวิธีการทำให้ไร้ควันได้
ไม่มีควันนะคะ
โดยการ
และสามารถ
ใช้แกลบข้างล่าง แกลบข้างบนและข้างล่างข้างกลางก็เป็นวัตถุ
อ๋อ
ได้ถ่านนะคะ แล้วก็ไอสามารถที่จะปิ้งปลาได้ด้วย
เอาเพื่อเพื่อเอาไปทิ้งเหรอ
เผาเพื่อไปทำปุ๋ยได้
ใช่ค่ะนำถ่านมาใช้หุงต้มได้ด้วยค่ะ
มาลูกไปด้วยกันไปแม่อยู่ไหนเนี่ย
เราได้เยอะไหมครับพวก
ในส่วนขวามือจะเป็นจุดลดปริมาณขยะนะคะ
แม่อยู่ตรงไหนนะ
ให้โทษถัง
เป็นบ่อหมักขยะค่ะ ซึ่งทาง
แล้วก็เอาไป
เรียนชั้น
ชุมชนก็
ผสมกับเศษ
ไหนแล้ว
จะนำขยะเศษอาหารมาลงในบ่อ
อาหารเพื่อทำเป็นปุ๋ยหรือว่าแยก
ปสี่แล้วครับ
หมักตรงนี้นะ
ท่านคะ
ในนี้ใช่ไหม
อันนี้คือบ่อเปียกที่ท่าน
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ถาม
ขยะเปียก
กี่วันครับ
แต่ นี่เป็นเดือนแล้วยังไม่ได้เปิด
หนึ่งเดือน
อ้าว
เพราะว่ามันต้องทำปฏิกิริยาก่อนไม่พอ
แล้วพอไหมเนี่ยพอสำหรับ อ้าว
ค่ะ ซึ่งปัจจุบันทางสำนักงานเขตเราประสานกับทางสำนักสิ่งแวดล้อมค่ะ
ตอนนี้ปิดอยู่
จะมีในส่วนของไบโอแก๊สมาเป็นเครื่องเลยค่ะเพื่อที่จะ
ไม่ตกลงชาวชาวบ้านนี่แยกขยะจริงไหมคือคือเปียกนี่แยกจริงไหม
นี่ไงคะอยู่สามบ่อเนี่ยเต็มนะไม่พอ
แต่ว่ามันมันไม่พอนี่ใช่ไหมเออ
ช่วงนี้ไม่พอ แต่เราจะเปิดก็ไม่ได้ เพราะมันยังไม่ไม่ไม่
เนอะ
มันยังไม่ใช้
แล้วรู้ได้ไงว่ามันจะสุกเมื่อไหร่
ยี่สิบเอ็ดวันมั้ง
เป็นเดือนเลยค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ อันนี้ตักออกไปหน่อยแล้ว
ตักไปทำปุ๋ยเหรอ
แล้วก็ ตักไปทำปุ๋ยค่ะ
ซึ่งปัจจุบันเรามีความร่วมมือจะนำเครื่องไบโอแก๊สค่ะเข้ามาช่วยด้วย
ตักไปผสมดินแล้วเราก็
work ไหมครับเครื่องไบโอแก๊สเราต้องเป็นคนช่วยดูแล
work ค่ะ
โอ้กลิ่น
ดีๆนะครับ
ยังค่ะ
หอมมากเลย
ไม่งั้นมันแบบมีปัญหาครับ
กำลังศึกษาอยู่แนะนำได้นะ
เห็นหลายตลาดหลายที่เลยครับ ให้ไปตอนแรกดีแต่ตอนหลังถ้าประชาชนไม่สนใจ
มา
ก็แพง
แต่ถ้าถ้าผู้นำสนใจอย่างเงี้ยดี
อันนี้ขวดน้ำเสียของโครงการ
ค่ะในการบำบัดน้ำเสียนะคะเราดำเนินการเป็นในรูปแบบของคณะทำงานค่ะจะมีในส่วนของคณะทำงานนะคะคณะทำงานกับ คุณในกิมสายสองนะคะแล้วก็ในส่วนของคณะทำงาน Zero Waste ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ
ตอนออกบี โอ ดีวัดไหม
ตอนนี้ไม่ได้ทำค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เดี๋ยวจะ หาวิธีการใหม่
จะเป็นระบบหยดค่ะท่าน
แต่ก่อนโยนอี เอ็ม เหรอ
พยายามจะทำเป็นแบบเติมอากาศอยู่ค่ะ
นี่ต้องไปพัฒนานะ
ตรงนี้นะคะ หาบ่อใหม่เลยนะทำบ่อใหม่เองโดยโดยเงินของชุมชน
ซึ่งปกติเราจะเป็นระบบหยดจาก อีเอ็ม
เงินบริจาคคุณหนุ่ยก็บริจาคมาสองหมื่น
นะคะซึ่งอันนี้เป็นน้ำใหม่ที่ออกมาใช่ค่ะแล้วก็ระบบจะเป็นระบบการปล่อยแบบโซลาร์เซลล์ก็คือเราใช้พลังงานแสงอาทิตย์ทั้งหมดค่ะ
แล้วเราทำด่านทอดคลองใหม่หมดเลย ใช่ไงที่เห็นท่อน่ะมันจะออกไปคุณในกิมสายสองค่ะใช่นั่นแหละคุณในกิมสอง
ได้ไงเออ อ่าถ้าเกิดยังไม่บำบัดก็จะไม่ดีต้องให้บำบัดก่อน
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
นะ
แล้วก็ที่นี่จะมีประเพณีด้วยนะคะการลอยกระทงจุลินทรีย์
เราก็พยายามมันออกอยู่แล้วนะคะแต่เราก็พยายามที่จะช่วยตรงนี้บ้าง
ค่ะเพื่อบำบัดน้ำเสียนะคะโดย
นานๆสักอาทิตย์หนึ่งเราก็ปล่อย
การใช้ในส่วนของ
อี เอ็มลงมา
อ๋อต้องลองดูอ่ะต้องเอา
อีเอ็ม Ball
อี เอ็มโยนนะ
ใช่ใช่โยนไม่ได้โยนไปไม่เคย
ใช่ค่ะมาปั้นเป็นกระทง
ไม่คือน้ำเอาน้ำอ่ะเอาน้ำใส่อ่ะ
โยนแล้ว เป็นเลน น้ำน้ำหยด
ฉีดลงไปใช่ไหม น้ำหยดลงไป
ใช้หยดค่ะเราตั้งถังตรงนู้นอีกสามถัง
แต่ก็เป็นหมู่บ้านที่ดีนะผมว่ามีการทำเรื่องสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
เป็นมีแนวคิดเริ่ม
ตรงนี้เราก็ปลูกผักโดยน้ำนี้มาจากการปั่นของไอ้นี่นะคะพอมันไฟแดดร้อนแรงๆน้ำก็
ใช่ค่ะทางส่วนน้ำเสีย
มีโซลาร์เซลล์
จะแรง
โดยความร่วม
ด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะราชภัฏ
มือกับคณะ
ใคร
จันทร์เกษม
ทำงาน
ติดให้เนี่ย
มาลงให้
ไม่ว่าจะเป็นจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยการไฟฟ้าฝ่าย
อันนี้เป็นหน่วยวิจัยเนี่ย
ใช่แล้วเสร็จแล้วเนี่ยน้ำเราเอาจากตัวปั่นนี่แหละค่ะ
ผลิตแห่งประเทศไทยและมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม ร่วมกับทางมหิดล
หยอดทุกหลุมเลย
ซึ่งจริงๆแล้วมีการ
อ๋อ
เก็บ
ค่าวัด dissolved oxygen นะคะในส่วนของ
แดดร้อนๆมันจะพุ่งดี
ดีโอแล้วก็
ครับ
บี โอ ดี ซึ่งจะปล่อยออกสู่คูในกิมสายสองเนี่ยเราวัดแล้วนะคะไม่เกินค่ามาตรฐานค่ะ
จริงเหรอ
ค่ะท่านซึ่งที่เห็นท่านเห็นอยู่วันนี้เนี่ยเป็นน้ำที่ออกมาใหม่ค่ะ
อ๋อโอเคโอเคดูดีนะ
ค่ะค่ะท่าน ค่ะท่าน
ดูดีนะมองเห็นนะ
ดูดีนะ
คนนี้เก่งมากคนนี้มองเห็นนะ
แล้วทำไมเขาถึงไม่เลือกทำหมู่บ้านนี้เพราะอะไร
เพราะว่าที่นี่เข้มแข็งแล้วก็ทางคณะกรรมการชุมชนให้ความร่วมมือค่ะท่าน
เป็นห้าร้อยหลังคาเรือน
ใช่ค่ะ เราทำงานเป็นทีม
เป็นนิติบุคคลไหม
ไม่เป็นค่ะ
เอาที่มาก่อนนะหมดแล้ว
จะเป็นตามซอยนะคะแบ่งแบ่งการรับผิดชอบตามซอยค่ะ ในส่วนของส่วนกลางก็จะมีคณะกรรมการทางคณะทำงานดูแลค่ะ ซึ่งโครงการปลูกผักปลอดสารพิษในปีนี้ได้รับความร่วมมือจากทางสสสในการมอบงบประมาณค่ะแล้วก็ทางบริษัทเจียจ่ายมอบในส่วนของเมล็ดพันธุ์ให้ด้วย
ไปที่น้ำซุปเหรอครับ แม่ชอบกิน
และเราก็ยังมี
ส่วนกลางคณะกรรมการดูแล
อ๋อรู้ละ
ใช่แล้วก็มีตามบ้านด้วย
หน้าบ้านอย่างเงี้ย
เพราะหนูแย่งกินเนื้อหมด
มีที่ปลูกหน้าบ้านอย่างเงี้ย
เลยเหลือแต่น้ำซุปให้แม่
ในครัวเรือนตัวอย่างก็จะมีนวัตกรรมกรีนโฮมที่เราให้เขาลดปริมาณขยะในบ้านลงด้วย
ขอ
มีค่ะมีเยอะค่ะ
น่ารักดีนะ
ใช่ค่ะและเราก็ยังมี
อันนี้พ่อน้ำซุป
เลี้ยงไก่งวงด้วยนะคะในการที่จะใช้เป็นปุ๋ยธรรมชาติค่ะ
นี่แยกกันเปล่า เดี๋ยวส่งให้แม่เลย
จบรายงานไลฟ์สด
เราพยายามที่จะลดปริมาณขยะนะคะ แล้วก็พัฒนาให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ ใช่ค่ะ ใช้ในบ้านเรือน
เดี๋ยวส่งส่งไลน์ให้แม่ไป
แล้วก็มีถังเราพยายามคิดค้นถัง อัจฉริยะค่ะ ซึ่งเราก็สามารถลดปริมาณขยะในถังนั้นได้
ก็ดีครับคุณผู้ชมก็เป็น
เป็นในส่วนของการ
ชุมชนตัวอย่างครับ
ใส่น้ำหมักชีวภาพค่ะ แล้วก็เป็นการลดใช่ค่ะใช้จุลินทรีย์ในการที่จะ
เอ่อไม่เล่นมุกแล้วครับคุณผู้ชม
เมื่อเราเติมจุลินทรีย์เรื่อยๆถ้าตักน้ำกากน้ำตาลกากน้ำตาลถึงไม่เหม็นค่ะ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ แค่นี้ก่อน
มีมีค่ะ
ก็เตรียมทำกล้องเอาไว้เรียบร้อยแล้ว
จะจะมีอยู่ในเอกสารที่อยู่ในที่เป็นอยู่ในนั้นค่ะ จริงๆเราเตรียมวิดีโอเปิดให้ท่านดูข้างใน ได้
ผมด้วย
ค่ะเดี๋ยวส่งส่งให้ท่าน
ได้ครับ
มือสั่น
ไม่มือสั่นนะ
ทานเบียร์บ่อยไหม
ไม่บ่อยแล้วครับ ลดแล้ว
ครับ
ทำเป็นนวัตกรรมต่างๆที่จะลดปริมาณขยะ
ถ่ายไม่ได้เหรอก็เปิดให้ดิ จะส่งไลน์เรารู้จักไลน์คุณป้าได้ไง
ใช้ประโยชน์จากขยะซึ่งที่นี่มีช่างซ่อมเครื่องบินเนี่ยแล้วก็พยายามที่จะ
ไม่เอากล้องเดียว
คิดค้นนวัตกรรมต่างๆ
มาเดี๋ยวทำนะ
อ้าว
มีค่ะเราขยายไปโรงเรียนสี่แสนกว่าแห่งโดยรอบอาคารเลยค่ะ
ไม่แบ่งคนอื่นเลยเหรอ
ในกทมในในเขตดอนเมืองของเราก็จะมีขยายไปในโรงเรียนต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนดอนเมือง
ใส่ในไลน์เหรอ
ได้จ้า
หทัยบำรุง
อ่ะ
เปิดกล้องดิ
โอเค
โรงเรียนราต่างๆ
เปิดแอปกล้องไป
โอเค
แล้วก็ชุมชนใน
เออ
อ่ะเรียบร้อย
โดยรอบ
โอเคครับมา โอเค ขอบคุณนะครับ
ก็ขอบคุณครับประชาชนที่แวะเข้ามาส่งรอยยิ้มให้กับอาจารย์ชัชชาตินะครับ
สูงสุดนะคะเราก็จะ เมื่อมีปัญหาอะไรคือที่นี่เนี่ยเรามีปัญหาในเรื่องของเศษกิ่งไม้เยอะก็พยายามที่จะลดปริมาณเศษกิ่งไม้ด้วยการใช้เตาเผาขยะลมควันใช่ค่ะ
การที่
ขยะเศษอาหารด้วย สามารถผสมได้ค่ะหรือสามารถจะแยกส่วนกันก็ได้
กล้องกล้องไหนนะครับ อ๋อ อันเดียวกับนู้นเหรอ
ค่ะเป็นน้ำหมักจุลินทรีย์
ใช่ แล้วผมอันนี้
เป็นระบบหยด
เดี๋ยวผมน้อยกว่านี้ไหมเพราะตอนเยอะจะได้ไปขยาย
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
นี่อยู่ฝ่ายพัฒน์เหรอ
ค่ะทางนี้ สมัครสอบเลยนะคะ
สมัครอะไรนะ ว่าไงนะ
รอบรอบนี้นะ
น้องนี้น้องนี้ อันนี้เราปลูกผักของชุมชนคณะกรรมการ
เอาเมื่อกี้ที่ปลูกกล้าเมื่อกี้นะ
อันนี้เพิ่งตัดไปเมื่อวานท่านมาไม่ทัน
แล้วกินได้ไหมเนี่ย
โอ้โหเมื่อวาน
แล้วใครจะมาให้เขาให้ใครอ่ะ
คือเราทำขายชุมชนในชุมชนค่ะ ทำขายพอเราจะขายพรุ่งนี้วันนี้เราลงลาน
นี่ทำแบบแปลงผักเมื่อกี้ที่ปลูกไว้ก็มาลงนี่แล้วก็ปุ๋ยหมักเมื่อกี้
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะดินเราปรุงเองนะคะจะได้ผักสวยไม่สวยอยู่ที่ดินด้วย ค่ะอันนี้เราเพิ่งลงคะน้าไปเมื่อวานค่ะ
แล้วขาย
ค่ะอันนี้คะน้าอาจจะทานเองเราขายให้เขา
คนไหนมาช่วยดูเรื่องโครงการนำร่องหน่อยครับ ไม่มีดอนเมือง
อยากไม่เด็ดเลย
ใช่ค่ะชาวบ้านอยากทานอะไรได้เลย ได้เลย
หอมค่ะ
แต่หนองแขมเนี่ย
ใส่ปากได้เลยค่ะไม่มีสารพิษ
ไม่เห็นได้กินเลยผักชีจริงเหรอเนี่ย
อ๋อ
หรือจมูกไม่ดีวะ เฮ้ยหรือเป็นโควิดวะ
เฮ้ย
โควิด
มีผึ้งอ๋อมีแมลงด้วย
โควิดค่ะทานได้เลย
อืม
ใช่ไหม
เหมือนกระเพาะปลาเหรอ ไม่กระเพาะปลาโรยผักชีจะได้กินผักชีก่อนเวลากินกระเพาะปลาเออทำไมมันนึกถึงกระเพาะปลาก่อนเลยเว้ย
ขอขอสาคูมาด้วย เออแล้วมันไม่ได้สาคูอะคะ
เออไม่ถึงผักชีนึกถึงกระเพาะปลา
อันนี้คือ
เพราะกระเพาะปลามาโรยผักชี
จากเศษอาหารเหรอ
ดี
แล้วโอ้โห
หอมดีฮะ
นี่เราเราเราเพาะก่อนแล้วลง
หอมดี
ที่บอกเจียไตเอา
เมล็ด อัน
อร่อยดี
มันเมล็ดมาให้ก็คือ
นี้จะ
ไม่มียาฆ่าแมลงใช่ไหมเนี่ย
ที่นี่
ไม่มี
ครับ
หรือกินแล้วน้ำลายฟูมปากไหมนะ
ไม่มีแน่นอน
แล้ว
อร่อยดี
น้ำนี้
หอมดี
ค่ะ
ไฟจากโซล่า
อร่อยไหมผมเด็ดให้
โอ้โหสุดยอดเลยนี่ครบ
ว่านี่มันนั่งเล่นโทรศัพท์
เอาละคุณผู้ชมขณะนี้เราอยู่กันที่บริเวณดอนเมืองวิลล่านะฮะเป็นหมู่บ้านที่ นำเรื่องเกี่ยวกับ
ไม่ใช่นี่
Zero Waste แล้วก็ การ เป็นหมู่บ้านตัวอย่างนะฮะในการดูแล
โอ้โห ติดไหมเนี่ยอ้วนติดไหม
เข้มแข็งทั้งเรื่องขยะ เรื่องพืชผักสวนครัว นะฮะรีไซเคิลต่างๆแยกขยะนะครับ
อาจจะบัตรทะยักกินได้เลย พังแล้ว
ค่ะ
จะไปฉายลงมาเนี่ย ไม่ไอ้น้ำซุปไปได้มาเนี่ย
น้ำซุปเล่นน้ำซุปเล่นนะคะเพราะน้ำซุป
พังเลย น้ำซุปมันตักเกินเนี่ยพังเลยอ่ะ
น้ำซุปเล่นพังเลย
เออ
แล้วตรงนี้ก็เป็นสนิมหมดแล้วค่ะเด็กเล็กเราก็สั่งว่า
อันนี้ใหญ่นะเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ลูกมาลูกมา
เขาก็มีที่อยู่ไม่เยอะ
จ้ะ
เอออยากจะทำอย่างนี้ตอนนี้เขามีแยกขยะ
เออไม่เด็ดอะไรมาเนี่ยฮะ
นี่แต่แต่เขายังแยกขยะเศษอาหาร
ตาหรือปู่เนี่ย
คือมันเลยต้องมาหาโมเดล
ให้ท่านชิมถั่ว
เอาอีกแล้ว กินแล้ว
อ้าวถั่วหวานเกจริงๆค่ะ
เอาละฮะเรียกได้ว่า อิ่มได้เลยนะฮะ
นี่อะไรอ่ะ เอออร่อยว่ะ
เดิน
เขากินเขาพอแล้วอันเดียวก็พอแล้ว
อันนี้อันนี้ไม่ดี
เต็มจอเลยฮะคุณผู้ชมฮะ
ต้องเอาส้มตำอาจารย์อ่ะจะกินได้
อันนี้ไม่ดีเอานี้ดีกว่า
เหมือนกัน
ไม่เหมือนอันนี้จะกรอบกว่า
ไม่เอาแล้วเอาได้
ไม่ได้เด็ดมาแล้วท่านต้องทาน
อืมอืม
โอ้โห
อาจารย์กินถั่วนึกนึกถึงอะไรครับ
ไม่กินนึกเขา นึกถึงส้มตำ
ส้มตำ
เห็นไหมนี่เราปลูก
บอกว่าส้มตำอาจารย์จะกินให้ดู
และนี่คือรายการไทยอาหารจาก
เนี่ยปลูกกันเองเลยค่ะ
เอาแอบหนูไปครึ่งนึง
วัตถุดิบ อ่าเรียบร้อยฮะ
แล้วหาตัวช่วยแล้ว
อืม
หวานไหม
หวานดีอร่อย
ค่ะเราไม่มีสารพิษเลยค่ะ
อร่อย
น้ำซุปเอาไหม ไม่เอา
อ่าไม่มีสารพิษฮะแต่
อร่อย
แต่ยังไม่ล้างฮะคุณผู้ชม
รับรองคุณภาพเลยค่ะผู้ว่า
พี เอ็ม สองจุดห้าเข้าปากเต็มๆฮะจังหวะนี้ อืม
ตอนนี้ก็เดินเดินออกเราเห็นปุ๊บเด็ดกินเลยหวาน
อืม อืม
แข็งแรงนะ ลูกกี่คนเนี่ยลูกกี่คน อยู่ด้วยกันไหมเนี่ย โอ้ขนาดลูกเกษียณแล้วเนี่ย ดีครับแล้วลูกดูแลไหมเนี่ย ดีครับแข็งแรงนะ
ขออนุญาตดื่มน้ำสักครู่ครับคุณผู้ชม
โอเคดีครับแข็งแรงนะครับช่วยดูแลด้วยนะครับช่วยดูแล หลังไหนอยู่เหรอ ไม่เดินมานะครับขอบคุณนะครับ ดีครับ อยู่มากี่ปีแล้วเนี่ยอยู่ที่นี่กี่ปี โอ้ ดี ครับได้อยู่ครับแต่ว่าไม่อยู่ครับขอบคุณนะครับ อ๋อเดี๋ยวใจด้วยนะ อ้าวเหรออ๋อครับ โอเคนะครับมาสวัสดีครับสวัสดีนะ โอ้น่ารักดีนะ เอาเลย เอาเลย ต้องแขม่วพุงเลยเก่งเลย ขอบคุณนะครับ สวัสดีนะน้องเรียนไหนเนี่ยฮะ มาดูแล้วเหรอมาอยู่เด็กเลยเนี่ยทำงานยัง ทำงานแถวนี้ไหม แล้วไปทำงานไงอ่ะขับรถไป
สมาชิกอย่าเพิ่งกลับนะคะเดี๋ยวขอรูปหมู่ในสนามบอลหน่อยค่ะ
อ๋อคือไปอยู่หอที่นู่น เดี๋ยวไปกี่โมงเนี่ย
เนี่ยค่ะ
เดินทางปลอดภัยนะ ก็ดีอยู่นู่นกินอาหารทะเลประจำเลยดิไม่ได้กินเลย อยู่โรงงานอยู่โรงงานเหรอ
โรงงาน
โอเคสวัสดีจ้าทำบัญชีอย่างนี้เหรอ
ไม่ค่ะอยู่ผลิตฝ่ายผลิต
อ๋อโอเควิศวะเนี่ย
ไม่ค่ะวิทย์วิทย์อาหาร
อ๋อโอเคดีผู้ชาย
ใช่ค่ะ
เก่งนะเนี่ย
ผู้ว่าครับแล้วคลองในสงขลาเนี่ยจะจะลอกไหมครับไม่ลอก
ลอกดิ
ครับสิบปี
จะให้ลอกคลองไหนอ่ะจะให้ลอกคลองไหน
สิบปีไม่ลอกเลยต้นริมถนนนะครับ ยาวแล้วครับ
ชื่อคลองอะไรอ่ะ
คลองสงขลาครับ สิบกว่าปีแล้วครับไม่เคยลอก
อ่าท่านพอ ท่านพอ คลองสมภาเขาบอกว่าอย่าลืมลอก
ครับ ขอบคุณครับ
นะฝากดูด้วยนะก็ริมถนนสมภาแหละเออ
ถนนนั่นแหละครับ สิบกว่าปีไม่เคยลอก
ได้ครับได้ครับ
ชาวบ้าน
อร่อยเยอะตัวยาว
คลอง สงขลาคลองสงขลา
หวานดี ไม่ต้องเด็ดให้กินแล้วนะพี่ อิ่มแล้ว Let's go ถูกป่าวะ Let's go
Let's go Let's go
Let's go เอาใหม่เอาใหม่พูดผิดได้ยินว่า Let's go
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
Let's go แปลว่าอะไรวะ
เหมือน let's go แต่เปลี่ยน go เป็น go เพราะว่าพวกหนูเป็นผู้หญิงสามคน
Let's go แล้วนี่เกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย
ก็ผู้หญิงเหมือนกัน
อ๋ออันนี้มันสี่คนนะเนี่ย ต้องเรียกว่าสี่คน น่ารักนะกลุ่มนี้ นี่ยังไม่นอนเมื่อคืนเนี่ย พูดจริงพูดเล่นเนี่ย ร้านไหนเนี่ย อายุเกินแล้วเนี่ย ดีดี บอกกันถ้าเกิดสนุกก็ทำต่อไป ดีมากดีมาก เอาเลยจ้ะ
เอาละฮะเดี๋ยวเราจะเคลื่อนย้ายไปยังจุดต่อไปฮะ และเดี๋ยวจะมีถ่ายรูปที่ระทึกกัน สักเล็กน้อยฮะคุณผู้ชม
เชิญค่ะเชิญค่ะข้างในค่ะ
แป๊บนึงนะ ดูตาราง ดูตารางก่อน
เชิญค่ะ
แล้วมินดูตารางสักครู่เดียวนะฮะคุณผู้ชมฮะ ก็เดี๋ยวเราลงพื้นลงพื้นที่จุดที่สี่กันฮะคุณผู้ชม
สวยทุกคน
เอาฮะก็ ย่อซะเอ็นดูข่าวกันเลยทีเดียวเชียวครับ
โอเคแล้วพูดไปไหน โอเคขอบคุณทุกคนนะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะท่านอาจารย์
อ่ะโอเคครับคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่อีกสักครู่เดียวครับ สวัสดีครับ